Hello?
Hello, Joseph Christo. This is Amazon calling to confirm your purchase of $11,475.76.
Huh? How much?
To confirm this purchase, say confirm. To cancel this order, say cancel.
Fuck that. Cancel.
I heard you say confirm, is that correct?
Please. No, no.
Thank you so much for confirming your order of $11,475.76.
No. Please, no.
To confirm your shipping address or to speak to a consultant, please press 1 now.
I don't have that money. I'm broke. Okay. What the fuck? Answer, please.
Due to unexpected high volume of calls right now, the wait time is 8 hours.
8 hours?
Please enjoy some of our selected hold line music.
8 hours?
นี่ อ่ะฮะคนนี้นะ
อือหือ
อ่ะฮะ กดโทรละ
อ๋อ
สวัสดีเรามาจากทางไปรษณีย์ไทย
ครับ
เราขอยืนยันสินค้ามูลค่า 25,396 บาท หากคุณยืนยันสินค้ากรุณาพูดว่ายืนยัน
เท่าไหร่นะขออีกทีครับ
แต่ถ้าหากต้องการยกเลิกกรุณาพูดว่ายกเลิก
ยากแค่ไหนถ้าอยู่มาก่อนหลักหมื่น
สวัสดีเรามาจากทางไปรษณีย์ไทย เราขอยืนยันสินค้ามูลค่า 25,396 บาท หากคุณยืนยันสินค้ากรุณาพูดว่ายืนยัน
เท่าไหร่นะ 250 บาท
หากคุณยืน 1,396 บาท 25,396 บาท
ฮะ 296 บาท
หากคุณยืนยันสินค้ากรุณาพูดว่ายืนยัน แต่ถ้าหากต้องการยกเลิกกรุณาพูดว่ายกเลิก
เอ่อ
ขอบคุณที่ยืนยันสินค้าเป็นมูลค่า 25,396 บาท สินค้าจะส่งไปถึงที่หมายในอีก 2 วันข้างหน้า หากสงสัยอะไรเพิ่มเติม กรุณากด 1
ได้เลย เจ็ดก่อน หาเป็นพิมพ์ก่อนแป๊บหนึ่งกดหนึ่ง
<laughs> เหี้ย
กรุณารอสักครู่ ระบบกำลังโอนสายไปยังเจ้าหน้าที่
กดแป้นเล่นกดแป้นเล่น กดแป้นเล่นกดแป้นเล่น
ขณะนี้มีผู้ติดต่อเข้ามาจำนวนมาก กรุณาฟังเพลงรอสายสักครู่ ตอนนี้คิวของคุณอยู่ที่ 4 ชั่วโมง
จริงจังว่า S T R Y รับราม
โคตรเหี้ยเลย
เมื่อก่อน ก่อนที่
ขณะนี้มีผู้ติดต่อเข้ามาจำนวนมาก
เมื่อไหร่มันจะหยุดแกล้ง
กรุณาฟังเพลงรอสายสักครู่ ตอนนี้คิวของคุณอยู่ที่ 4 ชั่วโมง
คืออะไร ไปโหแล้ว เออ ท้ามาตอบมา
ไอ้เหี้ย ต้องหาใครอีกดีวะ
ฮัลโหล
สวัสดีเรามาจากทางไปรษณีย์ไทย
ฮัลโหล
เราขอยืนยันสินค้ามูลค่า 25,396 บาท หากคุณยืนยันสินค้ากรุณาพูดว่ายืนยัน
มอส
แต่ถ้าหากต้องการยกเลิกกรุณาพูดว่ายกเลิก
ก็ยืนยันไปดิ
ขอบคุณที่ยืนยันสินค้าเป็นมูลค่า
ยืนยัน
25,396 บาท สินค้าจะส่งไปถึงที่หมายในอีก 2 วันข้างหน้า หากสงสัยอะไรเพิ่มเติม กรุณากด 1
หนึ่ง
กรุณารอสักครู่ ระบบกำลังโอนสายไปยังเจ้าหน้าที่ ขณะนี้มีผู้ติดต่อเข้ามาจำนวนมาก กรุณาฟังเพลงรอสายสักครู่ ตอนนี้คิวของคุณอยู่ที่ 4 ชั่วโมง
โอ้หน้า กอดกอดไหนไปกอดแฟนไปไหน
ขณะนี้มีผู้ติดต่อเข้ามาจำนวนมาก กรุณาฟังเพลงรอสายสักครู่ ตอนนี้คิวของคุณอยู่ที่ 4 ชั่วโมง
<laughs> ไอ้เหี้ย
โทรหาใครดีวะไอ้สัส
ว่า
สวัสดีเรามาจากทางไปรษณีย์ไทย เราขอยืนยันสินค้ามูลค่า 25,396 บาท หากคุณยืนยันสินค้ากรุณาพูดว่ายืนยัน แต่ถ้าหากต้องการยกเลิกกรุณาพูดว่ายกเลิก ขอบคุณที่ยืนยันสินค้าเป็นมูลค่า 25,396 บาท สินค้าจะส่งไปถึงที่หมายในอีก 2 วันข้างหน้า หากสงสัยอะไรเพิ่มเติม กรุณากด 1
แม่รู้ว่าเสียงน้องมันเข้าอ่ะ
กรุณารอสักครู่ ระบบกำลังโอนสายไปยังเจ้าหน้าที่
เสียงน้องเขาเหี้ย
มันที่อะไรเนี่ย
ขณะนี้มีผู้ติดต่อเข้ามาจำนวนมาก กรุณาฟังเพลงรอสายสักครู่ ตอนนี้คิวของคุณอยู่ที่ 4 ชั่วโมง
พระองค์ทรงเสียสละเพียงไหนมีใครเห็นใจสงสา
เพลงอื่นได้ปะไอ้ที่นี่ไม่เอาไม่เอา
ร ก็ใครน้องใครคำเช้าเฝ้าทรงงานเป็นผู้ปิดทองหลังพระ
ไอ้ที่นี่ก็ไม่เอา ไม่เอาไอ้นี่
ผู้ปิดทองหลังพระ
มันเพลงเดียวกันปะวะไอ้เหี้ย
ผู้ปิดทองหลังพระ พระบาทสมเด็จพระ ปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดชมหิตลาธิเบศรรามาธิบดีจักรีน
ว่าพักนะมันว่าเหงาเหงาเกินไปละ เออ พักนะ
บดินทร์สยาม
โอ้ย
ไอ้เหี้ยมันบ่นเป็นแรปเลยเหี้ย อืมฮึ
ไงว่าไง
สวัสดีเรามาจากทางไปรษณีย์ไทย เราขอยืนยันสินค้ามูลค่า
ขอดูหน่อย
25,396 บาท หากคุณยืนยันสินค้ากรุณาพูดว่ายืนยัน แต่ถ้าหากต้องการยกเลิกกรุณาพูดว่ายกเลิก
ที่อะไรเนี่ย
ขอบคุณที่ยืนยันสินค้าเป็นมูลค่า 25,396 บาท สินค้าจะส่งไปถึงที่หมายในอีก 2 วันข้างหน้า หากสงสัยอะไรเพิ่มเติม กรุณากด 1
ฮะ
กรุณารอสักครู่ ระบบกำลังโอนสายไปยังเจ้าหน้าที่ ขณะนี้ผู้ติดต่อเข้ามาจำนวนมาก กรุณาฟังเพลงรอสายสักครู่ ตอนนี้คิวของคุณอยู่ที่ 4 ชั่วโมง
ราธิราชบรมนาถบพิตรทรงสถิตเหนือเกล้าชาวไทย เป็นดวงใจของแผ่นดิน ทรงสถิตเหนือเกล้าชาวไทย ดวงใจแผ่นดิน
ไอ้สัส โอ้ยหมดยังวะ ไอ้เหี้ยเขาเงียบไปเลยไอ้เสือไม่พูดเหี้ยเลย
สวัสดีเรามาจากทางไปรษณีย์ไทย เราขอยืนยันสินค้ามูลค่า 25,396 บาท หากคุณยืนยันสินค้ากรุณาพูดว่ายืนยัน แต่ถ้าหากต้องการยกเลิกกรุณาพูดว่ายกเลิก
ยืนยันยืนยัน
ขอบคุณที่ยืนยันสินค้าเป็นมูลค่า 25,396บาท
ไม่ยันไม่น่าประเด็นนี้เหี้ย
สินค้าจะส่งไปถึงที่หมายในอีก 2 วันข้างหน้า หากสงสัยอะไรเพิ่มเติม
อ่ะนั่งกดทีละเสียงด้วยอ่ะโคตรพยายาม
กรุณากด 1
ขำอะไร ขำทำไมอ่ะ
ถึงขำอ่ะ
หากสงสัยอะไรเพิ่มเติม กรุณากด1กรุณารอสักครู่
กดหนึ่งครับกดหนึ่ง
ระบบกำลังโอนสายไปยังเจ้าหน้าที่
กดหนึ่งครับกดหนึ่ง กดหนึ่งครับกดหนึ่งเฮ้ย
ขำไม่น่าเกลียดมากอะ
ขณะนี้มีผู้ติดต่อเข้ามาจำนวนมาก กรุณาฟังเพลงรอสายสักครู่ ตอนนี้คิวของคุณอยู่ที่ 4 ชั่วโมง
ไอ้เหี้ยเพลง พี่นายฟังนะพี่ ผมดูหนังแกอีกอยู่แค่นี้แหละ
ขณะนี้มีผู้ติดต่อเข้ามาจำนวนมาก
วางไปแล้วไอ้เหี้ย
ฮัลโหล
สวัสดีเรามาจากทางไปรษณีย์ไทย เราขอยืนยันสินค้ามูลค่า 25,396 บาท หากคุณยืนยันสินค้ากรุณาพูดว่ายืนยัน แต่ถ้าหากต้องการยกเลิกกรุณาพูดว่ายกเลิก
สัตว์
ขอบคุณที่ยืนยันสินค้าเป็นมูลค่า 25,396 บาท สินค้าจะส่งไปถึงที่หมายในอีก 2 วันข้างหน้า หากสงสัยอะไรเพิ่มเติม กรุณากด1
กดหาพ่อ สัตว์
กรุณารอสักครู่ ระบบกำลังโอนสายไปยังเจ้าหน้าที่
มีวันสายด้วยเหี้ย
ขณะนี้มีผู้ติดต่อเข้ามาจำนวนมาก กรุณาฟังเพลงรอสายสักครู่ ตอนนี้คิวของคุณอยู่ที่ 4 ชั่วโมง
พระบาทสมเด็จพระ มหาภูมิพล ดุลยเดชมหิตลธิเบศรามาธิบดี
ไหนของกูล่ะ
มึงจะพูดอะไร อัดคลิปอยู่อัดคลิปอยู่โชว์มัน
ไอ้ลูกขำไหมเนี่ย
ว่าไงไหน
สวัสดีเรามาจากทางไปรษณีย์ไทย เราขอยืนยันสินค้ามูลค่า 25,396 บาท หากคุณยืนยันสินค้ากรุณาพูดว่ายืนยัน แต่ถ้าหากต้องการยกเลิกกรุณาพูดว่ายกเลิก
ยกเลิก
ขอบคุณที่ยืนยันสินค้ามูลค่า 25,396 บาท สินค้าจะส่งไปถึงที่หมายในอีก 2 วันข้างหน้า หากสงสัยอะไรเพิ่มเติม
ถ้าไม่มาก็จะเผาบ้านมึง
กรุณากด 1
ไม่กดเสือก
กรุณารอสักครู่ ระบบกำลังโอนสายไปยังเจ้าหน้าที่
โอเค
โอเค
ขณะนี้มีผู้ติดต่อเข้ามาจำนวนมาก กรุณาฟังเพลงรอสายสักครู่ ตอนนี้คิวของคุณอยู่ที่ 4 ชั่วโมง
คนเราชาวไทยมีพระองค์ท่าน พระองค์ทรงเสียสละเพียงไหนมีใครเห็นใจสงสาร ก็ใครน้องใครคำท้าทรงงานเป็นผู้ปิดทองหลังพระ ผู้ปิดทองหลังพระ ผู้ปิดทองหลังพระ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดชมหิตลาธิเบศรรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตร ทรงสถิต
แค่นั้นแหละไอ้สัสพอละ
ชาวไทย